วันจันทร์ฉันคอยอยู่อังคารก็คอยดู
สวัสดีค่ะ
เธอเป็นไง
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube คณิตศาสตร์ง่ายๆ by ครูนุ่น
เธอก็ไม่มาเช้าสายก็ไม่มีปลาเหลือยังว่างเปล่า
วันนี้ครูนุ่นมานำเสนอคลิปวิดีโอของคนเก่งที่ได้รับรางวัล
ศุกร์หรือเสาร์หรือว่าอาทิตย์
การทำแบบทดสอบคณิตศาสตร์ที่มีคะแนนสูงสุดในระดับมัธยมศึกษาตอนต้น
ไม่มีวันไหนไม่คิดถึง ไม่มีวันไหนที่เธอจะย้อนมาสู่วันเก่าๆของ
ผ่านแอปพลิเคชัน Google Form ขอเชิญรับชม และร่วมยินดีกับเด็กๆ
เรา
โรงเรียนชุมชนวัดพระปรางวิริยะวิทยาด้วยนะคะ
วันที่ฉันเจอเธอวันที่ได้ใกล้กันวันที่เราจูบไหล
กดให้กำลังใจพวกเรา ในช่อง YouTube หรือติดตามทางเพจสภานักเรียน โรงเรียนชุมชนวัดพระปรางวิริยะวิทยาเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
วันที่ฉันรักเธอวันที่ฉันพูดไปวันที่เธอรับฟัง
ขอบคุณค่ะ
อีกนานไหมฉันก็ไม่รู้อีกกี่เดือนหรือจะกี่ปี กี่หมื่นพันล้านความทรงจำที่มี ไม่เคยไม่คิดถึงเธอ มกราก็ยาวนานกุมภาก็เลื่อนลางมีนาก็ยังเลื่อนลอย เมษาก็ร้อนรนพฤษภาก็ทุกข์ทนมิถุนาว่างเปล่าอีกนานไหมฉันก็ไม่รู้อีกกี่เดือนหรือจะอีกปี กี่หมื่น